เจ้าพลาดอย่างแรง
เราก็เกือบจะพลาดละ ละเมอว่าไม่เลย
ใครไม่มาถือว่าพลาดวันนี้อากาศสดชื่น นี่ดันฮิล ดันฮิล
อีกเดียวพี่ติ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงครับ ความรู้สึกเป็นไง
เหนื่อยครับผม
ความรู้สึกเป็นไงครับ
ลมออกหูครับ
ลมโมโหครับ หน้าแดงเลย
เหนื่อยจริง
ไปค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปครับ
เช้ากินข้าวมากระมังเลย
เออเหรอ ผมไม่ได้กินผมกินขนมปังมาสอง
ถ้าไม่กินแล้วตายอ่ะ
ผมกินขนมปังมาสองชิ้นขนมปัง
กินเกี๊ยวไปอีก
ขนมปังทาเนยถั่วมาสองชิ้น
กินเกี๊ยวไปอีก
แล้วก็
6-7 ก้อน
ตอนตี 3อบไอ้ มันฝรั่งไป จานหนึ่ง กาแฟดำหนึ่งแก้วใหญ่ๆ
ไม่ได้กินเลยเดี๋ยวนี้ กาแฟ
อ๋อเลิกกินแล้วเหรอ
ไม่เคยได้กินเลย
กาแฟดำไม่เป็นไร
แม่พอกินแล้วมัน พอเรา กินทุกวันมันก็ไม่พาให้เราไม่ตื่นเต้นเลย
ไม่ตื่นเต้นผมกินสักพักเดียวง่วงเลย
<laughs>
<laughs> แล้วตอนตี 3อ่ะ ต้มกาแฟกิน พอกินเฟรนช์ฟรายหมดกินกาแฟหมด ไอ้ห่าหาวเลยเว้ย <laughs> แล้วบ่ายๆก็เหมือนกันนะกินข้าววันเสร็จนะ พอผมกินข้าววันเสร็จอ่ะ ผมก็ต้องชงกาแฟร้อนกาแฟดำแก้ว
เหรอ
แล้วก็กินกาแฟ ไม่เกินบ่าย 2
อืม
หลับ
อืม
<laughs> ใครว่ากินกาแฟไม่หลับ จะเหลือแล้ว
ถึงบอกไง ถ้าเรานานๆกินทีมันจะดีดอ่ะ กินมากๆแล้วมันคุ้น
ไม่แต่ กินก็คือมัน ทำให้เราแบบ สดชื่น